กุ้งเต้น หมักเผ็ดหมักเผ็ดดิบหมักเผ็ดสุกหลายขนาด ผักบงผักสลัดผักหอมบัว หมักเผ็ดกุ้งเต้นเลย ซื้อกุ้งไปก้อยก่อน สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเช้า วันนี้บ่าวสอนอยู่ที่ ขัวข้ามน้ำเซบั้งไฟ ระหว่างบ้านมณีราชหาบ้านขัวเซเนาะ บ้านมณีบ้านมณีราชเนาะเมืองเซอ่าบ้านมณีราชเมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะบ้านขัวเซ เมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วน สองฝั่ง คำม่วนสวรรค์ สวรรค์คำม่วนเนาะ นี่แม่น้ำเซบั้งไฟ พาพี่น้องมาเบิ่ง วิวทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ <coughs> แม่น้ำเซบั้งไฟ บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้ก็อากาศ อากาศดีพี่น้องบ่ร้อนบ่หนาว พอดีอยู่นะ น้ำเซบั้งไฟน้ำใสขนาดนี้ เนาะพี่น้อง ข้าซันเราไป ไปต่อกันเลยเนาะ บ่าวสอนจะพาพี่น้องไปเที่ยว ไปเลาะไปชม ตลาดเช้าเซบั้งไฟเนาะ หรือว่าตลาดเช้าบ้านขัวเซนั่นล่ะเมืองเซบั้งไฟเนาะ ไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะแขวงคำม่วน นี่บรรยากาศอยู่เทศบาลเมืองเซบั้งไฟเนาะคลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาด เช้าเนาะ บ้านขัวเซเมืองเซบั้งไฟเนาะหรือว่าตลาดสดโชคมีไชเนาะ อยู่ที่บ้านขัวเซเนาะ นี่บรรยากาศทางเข้าตลาดเนาะ ตลาด ติดกับเส้นทาง เลขที่สิบสามใต้เนาะ ตลาดเพิ่นเปิดทุกๆมื้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทางด้านหน้าตลาดนะ ตอนนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเนาะ มีพี่น้องชาวบ้านขัวเซเนาะพากันมาจับจ่ายซื้อขายนะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะเวลาประมาณเจ็ดโมง ทางด้านหน้าก็จะมีร้านขายเครื่องขายเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าผู้ใหญ่เด็กน้อยนะ เครื่องนุ่ง ตลาดสดโชคมีไชเนาะหรือว่าตลาดเช้าขัวเซพี่น้องเอ้ย สบายดีสาวอน
ป้าคือมาตอนนั้นนะเนาะ
ขายพี่เลอร์นี่
คือมาตอนเบิร์ดขายหมี่กับขายขนมเนี่ยแหละ
เจ้าขาย อ๋อ
มาตอนคนเบิร์ดมันก็บ่ม่วนแหล้ว
โอ้ยังหลายอยู่ตอนนี้
ซ้ำขนมให้เป็นอย่างวะ
ออกมาก่อน ออกมาก่อนเด้อ
ออกมาขายนี่นะ ดูดู
นี่ขนมร้านขายขนม ขายพืชผักเนาะ หมากเพชรหมากเขือหมากกล้วย
แม่แล้วเนาะ
โอ้ยพลอยพลอยแดง
ป้าได้สี่คนแล้วหมดเนี่ย
พลอยมึงน่ะ
วีจะเลย มาให้เด็กน้อยมาใคร
ออกมาก่อน โอ้พืชผักหลายขนาดเนาะ ตลาดสดโชคมีไชหรือว่าตลาดเช้าบ้านຂົวเซเนาะ เมืองเซบั้งไฟพี่น้องเอ้ย โดย ยังอยู่ผักอ่ะยังมีหลายอยู่ โดยยังหลายอยู่ <laughs> อ่าจะหอย
นี่ในหอยนะ
จานเท่าไหร่แม่ จานห้าพัน โอ้
เขียดมันก็สิบ
เขียดน้อยสิบพันเนาะ
มันเกลียดง่ายกับสิบ
อืม เดี๋ยวได้มากล้วยนี่
โอ้ยมีห้าพัน
หวีห้าพัน เอามากล้วย เอาตัวนี้เหรอ หวีห้าพันเนาะ โอ้ปลาคอนี่ปลาคอใหญ่
ปลาข้อบ่
อืม สิบดเอาเนาะ
อืมมันตั้งบ่มีแล้วมื้อนี้
อืม ปลาคอกุ้งเต้นนี่ว้าว
กุ้งเต้นยามมาใหม่ๆเอาแม่
กุ้งเต้นกุ้งเต้น ขายเท่าไหร่ขายจอกขายถ้วยเท่าไหร่
อืมถ้วยห้าพันกีบ
ถ้วยห้าพัน
โลก็ขาย
อ่ากุ้งเต้น
เอาบ่
เดี๋ยวย่างเลาะ โซนด้านนอกจะเป็นโซนขาย อาหารจากธรรมชาติเนาะ กุ้งหอยปูปลากุ้งเต้นหลายขนาดนี้ เอ่อ กุ้งเต้น ก็มีหอย หอยยังนี่
ไม่แข็ง
หอยแดงแล้วตามมันออกแล้วบ่จานเท่าไหร่
ไอ
จานห้าพัน
เลย
อ๋อจานหนึ่งจานหนึ่งหอยแดงหอยแดงฮะจานห้าพันกีบขายหอยแดงขายผักติ้วเนาะแม่แม่นบ่ผักติ้วนี่
ปะเต้
โอ้ผักติ้วส้มนะผักติ้วส้มผักนอก
ข้างนอกก็มันละพันกีบไอ้
ผักนอกมัดละพันผักติ้วกองเท่าไหร่
กองละพันกีบ
กองละพันคือกันโอ้เอาเอาผักติ้วกองหนึ่งนะ
เอาไปก็กับหอยแดง
เอาไปกับก้อยหอยนี่ก้อยหอยแดงอ๋อเอาคืนพันหนึ่งผักติ้วเอาใส่ใส่ถุงเอาใส่ถุงนี่ใส่ถุงเดียวกัน
ใจเด้อ
อ่าโดยโดยซื้อหอยซื้อหอยก้อยกับผักติ้วนะสุดยอดหมักเพชรหมักเพชรดิบหมักเพชรสุกหลายขนาด
เอาบักบุ้งมีสี่มัดห้ามัดพันแม่
ย่างอยู่แม่ผักบงย่างอยู่ย่างอยู่
เอาไปเลยเอาลงเอาถ้วยห้าพันหรือเอาเป็นลูก
โซนด้านนอกนี่ก็ขายผักนะผักบงผักสลัดผักหอมบัวหมักเพชรย่างอยู่แม่
ซื้อปลาซื้อปลา
ปลานะ
จานละแปดพันก็ขายนี่จังเมื่อละ
จานละแปดพันกีบ
เออ ไข่เมื่อเลย
บรรยากาศตลาดเช้าเนาะบ้านโคเซ่ของอยู่ของกินหลายขนาดว่าส่วนหลายก็มีประเภทกุ้งมายามใดก็มีกุ้งตลอดเนาะกุ้งเต้นหลายเอาไว้ไปก้อยเนาะ
เอาเสี่ยวหัวนะจะว่าค่ะเสี่ยวเราลิ้นมอนแซดถามอยู่บอกพี่น้องบอกว่า
เอาเนี่ยจอกหนึ่งนี่เอาถ้วยถ้วยหนึ่งมันจอกหนึ่ง
จุ่มมาแน่
กุ้งเต้นนี่ซื้อกุ้งไปก้อยก่อน
เอาเท่าไหร่ละยัดแต่โลกว่า
ถ้วยห้าพันกีบเนาะ
เออไล่โลนึงเลยก็ได้ สิบพัน
เอาห้าพัน
อันนี้ห้าสิบห้าไปเลย
เอาห้าพันกีบ
มีแมวแบบนี้คน เมื่อละบ่นะข้างนอก
เอาไปก้อย เอาใส่ใส่ถุงเลย ซื้อกุ้งเนาะพี่น้องเอ้ย กุ้งไปก้อย กุ้งเต้น อันนี้ปิ้งปลาหมึกบ่
แม่นแหละ
จะจามเท่าไหร่
ไม้ละพันอ้ายแต่ยังบ่สุกเพิ่นท่าอยู่
อ๋อจองมีคิวจองอะเนาะ
แม่น
<laughs> อยากซิมอยู่สิดอกได้แล้วซะ
ซื้อ
ไปละมื้อหน้าก่อนแม่
ซื้อหยังซอยผักหอมหอมบ่
มื้อหน้าก่อนยังอยู่ <laughs> ตลาดยังอยู่แม่
ซื้อเด้อ
เงินหมดแล้วใด
เดี๋ยวนะนะเงินเดือนจะหาออกไว้
เงินหมดแล้ว ขายอันอันหนึงอันหนึงเท่าไหร่จ้ะ
ขายก็ได้ขายเจ้าซื้อค่อยซื้อ
อันละพัน
อันนั้นค่อย
เอาห้าพัน
เอ็นอยู่บ้านแม่
เออเลาะขายเอาค่ะ
เราขายกะพอได้ขายกะพอได้ซื้อไป
ซื้อขนมนำผู้สาวเซบั้งไฟวะนะ สาวโคเซ่นะ
ว่ายามาแล้ว
เนี่ย อยู่เลย นั่งอยู่อยู่เขาอยู่ได้เขากำลังออก
ผ่อนร้อยวิ
ถูอีผู้แก้วโทรมาหาอีพร
ได้สี่พัน
เลยนะ
สี่พันก็เอา
มาทางนี้เบาว่า
พอดีเงินค่อย <laughs> เอาอีหลี อ่ะอันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าโชคมีไชหรือว่าตลาดเช้า บ้านโคเซ่เนาะเมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวเนาะ มาจับจ่ายซื้อขายมาซื้อของอยู่ของกินเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย เมื่อวันนี้